Honda CB125R คือรถจักรยานยนต์สไตล์เนคเก็ตที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่มือใหม่หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานในเมืองที่ดูดี มีสไตล์และขี่สนุกด้วยดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ในตระกูล CB Series อย่าง CB650R และ CB1000R ทำให้ CB125R โดดเด่นทั้งด้านรูปลักษณ์และสมรรถนะ โดยยังคงความเป็น Neo Sport Cafe ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ขีดขีดขีด ดีไซน์ Neo Sport Cafe เท่เรียบแต่ล้ำ การออกแบบของ CB125R ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Honda Neo Sport Cafe ไว้อย่างครบถ้วนด้วยโครงรถแบบเฟรมเหล็กกลมน้ำหนักเบาไฟหน้าทรงกลมแบบเลดทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยวเพิ่มความทันสมัยพร้อมความเท่แบบคลาสสิกในคราวเดียว ถังน้ำมันทรงกระชับความจุ 10.1 ลิตรออกแบบให้รับกับสรีระผู้ขับขี่อย่างลงตัว ขีดขีดขีด ขุมพลัง 125 ซีซีประหยัดแต่เร้าใจ แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ CB125R มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 125 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 14.75 แรงม้าที่ 10,000 รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุด 11.5 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบ นาทีเครื่องยนต์นี้ตอบสนองได้ดีในรอบกลางถึงสูง ขับขี่สนุกในเมืองหรือทางเปิดการเปลี่ยนเกียร์ 6 สปีดทำได้ลื่นไหล และให้อัตราเร่งที่เหมาะกับรถระดับเริ่มต้นอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด ระบบกันสะเทือนระดับพรีเมียม CB125R ได้รับการติดตั้งโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down จากโชวะขนาด 41 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นระบบกันสะเทือนที่พบได้ในรถระดับกลางถึงสูง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้ง และซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับ preload ได้ ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและควบคุมได้ดีในทุกสภาพถนน ขีดขีดขีด เบรกและระบบความปลอดภัย ระบบเบรกของ CB125R ใช้ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS แบบ IMU Inertial Measurement Unit ที่ช่วยวิเคราะห์แรงเบรกแบบ 3 มิติเพื่อความปลอดภัยที่เหนือกว่าโดยเฉพาะในการเบรกฉุกเฉินหรือพื้นถนนลื่น ระบบนี้ยังช่วยควบคุมเสถียรภาพของรถให้มั่นคงยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ ขีดขีดขีด แผงหน้าปัดดิจิทัลครบทุกฟังก์ชัน หน้าจอแสดงผลของ CB125R เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบบอกรายละเอียดครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเวลาระยะทางรวมถึงไฟแจ้งเตือนต่างๆการแสดงผลชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ขีดขีดขีด ขนาดและน้ำหนักคล่องตัวและเหมาะกับทุกคน CB125R มีน้ำหนักเพียงประมาณ 130 กิโลกรัมทำให้ขี่ง่ายโดยเฉพาะในเขตเมืองหรือสำหรับผู้เริ่มต้น ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ 816 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับผู้ที่มีความสูงระดับกลาง โครงสร้างโดยรวมช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคง และให้ความมั่นใจในทุกจังหวะการขับขี่ ขีดขีดขีด ความประหยัดและค่าบำรุงรักษา CB125R เป็นรถที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงถึง 45-50 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่นอกจากนี้ค่าบำรุงรักษายังอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย อะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการ Honda ครอบคลุมทั่วประเทศ ขีดขีดขีด สรุป Honda CB125R คือคำตอบของสายเท่รุ่นเริ่มต้น Honda CB125R คือรถที่ผสมผสานความเป็นสปอร์ต ความคลาสสิกและเทคโนโลยีไว้ได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นขับขี่ที่อยากได้รถที่มีสไตล์ ไม่ซ้ำใครขี่ง่ายควบคุมดี และใช้งานได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการขับออกทริปเบาๆนอกเมือง ขีดขีดขีด หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ขนาดเล็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพ Honda CB125R คือตัวเลือกที่ควรค่าแก่การลองขับและสัมผัสด้วยตัวเอง